สวัสดีครับพบกับ เอ็ม สายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแขวปลอดภัยมีโชคมีลาภครับนี่ วันนี้มาพบกับเหรียญจำปีท้าวเวสสุวรรณรุ่นเทพประทานพรหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมสำนักสงฆ์เขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีปีสองห้าหกห้านะครับรุ่นนี้เด็ดตรงไหนครับลังนี้ที่มาดูคือเป็นลังนำฤกษ์ครับ เป็นลังนำฤกษ์นี่เดี๋ยวมาดูใบรายการเล็กน้อยนี่ลังนำฤกษ์นะครับจัดสร้างเพียงยี่สิบเก้าลังนะครับรายการเนื้อก็จะมีการันตีเนื้อเงินห้าเหรียญกับหน้ากากทองคำหนึ่งนะครับจะมีเนื้อนวะสองเหรียญเนื้ออัปปาก้าอัปปาก้าซาตินทองทิพย์ทองทิพย์ซาติน เนื้อทองแดงทองแดงซาตินลงยา สาม เค สอง เค ชุบทองชุบเงินพ่นทรายแบ็ก สี่ เค ชุบกระไหลทองกระไหลเงินแล้วก็ สัตตะโลหะและสุดท้ายก็เป็นไทเทลุงหน้ากากชุบเงินครับโอ้โหเนี่ยนะมาดูกันเลยครับกับเหรียญจริงรุ่นนี้นะครับ มาเหรียญแรกครับก็ต้องเป็นองค์ดาราเลยนะครับนี่รุ่นนี้โอ้รายการทั้งหมดก็นี่ครับทั้งหมด สี่สิบเก้ารายการนะครับ วันนี้มาดูนะโอ้โหน่าจะเยอะพอสมควรนะวันนี้วันนี้เกือบครบอะครับ วันนี้เกือบครบที่ผมชอบไปเป็นงาน สอง เค ชอบมากนี่ครับ เหรียญแรกครับเหรียญแรกเป็นนี่เลยครับโอ้โห นี่เป็นลังนำนำฤกษ์ย้ำนะครับลังนำฤกษ์โอ้โห นี่เป็นเนื้อเงินลงยาแดงหน้ากากทองคำนะครับ โอ้โหด้านหลังเดี๋ยวนี่เสียดายขออนุญาตด้วยครับนี่พอดีเขาติดกับกล่องไว้ เนื้อเงินก็ตอกนำโลกด้านบนนะครับตอกนำฤกษ์ด้านบนแล้วก็มีนี่ครับ นี่ต่อโค้ดบอใบไม้ บอใบไม้ก็บุญมานะครับจากสอนย่อหลวงปู่นะครับแล้วก็งองูเนื้อเงิน เหรียญนี้ได้เลขอะไรเนี่ยโอ้โหได้เลขสามนะครับนี่โอ้โห นี่คือเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำต่อไปครับ เป็นรายการที่สองเป็นเนื้อเงินเหมือนกันครับเนื้อเงินลงยาน้ำเงินลงยาองค์ท้าวเวสสุวรรณครับนี่ นี่แล้วก็ไปด้านหลังโอ้โหหมายเลขสามอีกแล้วอะไรเนี่ยต่อโค้ดงองูนำฤกษ์แล้วก็มี นำฤกษ์ด้านล่างข้างล่างเป็นบอใบไม้นะครับนี่โค้ดอย่างนี้เลยนะนี่นำฤกษ์ตอกมีตอกนำฤกษ์ทุกเหรียญนะครับหมายเลขสามต่อไปเนื้อเงินอีกหนึ่งเหรียญเป็นเนื้อเงินลงยาเซอร์ไพรส์โอ้โหลงยาหลากสีเลยครับ เนื้อเงินเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นตอก นำฤกษ์ด้านบนโอ้โหตอกนำฤกษ์อยู่ด้านบนนะครับมีงองูโอ้โหองค์นี้หมายเลขแปดเลย โอ้ยข้างหลังเกณฑ์ว่านี่เทพประทานพรหลวงปู่บุญมาสำนักสงฆ์นะครับนี่ นี่มาจัดไปนะครับจัดไปนะครับ จัดไปนะครับ ต่อไปครับ ต่อไปครับนี่ครับ เป็นเนื้อเงินลงยาม่วงครับเนื้อเงินลงยาม่วงหมายเลข สองเจ็ดโอ้โหตอกงองูเหมือนกันตอกนำฤกษ์ด้านบนนะครับ ตอกนำฤกษ์ด้านบนนี่นะครับ นี่ต่อไปครับเป็นเนื้อเงินสุดท้ายเป็นเนื้อเงินซาตินเนี่ยมาดูความสวยของเหรียญนี้เลยจะได้ดูดูความคมชัดกันนะครับ เป็นเนื้อเงินซาตินโอ้โห เนื้อเงินลงซาซาตินลงยาเขียวนะครับมาดูรายละเอียดของเหรียญหน่อย ถ้าซาตินจะเห็นความคมชัดได้ดีนะครับนี่ดู องค์พ่อท้าวเวสโอ้โห โอ้โหหน้าชัดหมดนะครับนี่ชัดเลยนะครับ โอ้หน้าชัดเลยครับนี่เหรียญทรงจำปีข้างหลังก็โอ้โหข้างหลังเป็นยันประจำตัวของหลวงปู่บุญมา ตอกนำฤกษ์ด้านบนด้านล่างก็ตอกงองูเนื้อเงินอันนี้หมายเลขสองหกนะครับ นี่โอ้โหอย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวมาดูขนาดของเหรียญกันหน่อย ขนาดของเหรียญกันหน่อยนะครับ ก็เป็นจำปีที่ใหญ่เล็กน้อยเป็นทรงพื้นฐานแต่เหมือนกับใหญ่กว่าเหรียญทั่วไปเล็กน้อย นะครับนี่เป็นขนาดอยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด นะครับอยู่ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับความยาวอยู่ที่ โอ้โห สี่จุดสาม เซนเลยนะ สี่จุดสาม สี่จุดสี่ เซนเลยนะครับโอ้โห อันนี้ใครชอบรุ่นนี้ก็ลองเช่าหาบูชาได้เลยนะครับนี่หลวงปู่บุญมานี่ลังนำฤกษ์นะครับสวยๆเลยลงยาเขียวต่อไปครับเป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินโอ้โหนวะลงยาแดงผมยังไม่เจอนะ นวะนี่สังเกตตรงไหนกำลังดูจุดสังเกตอยู่นะครับไม่มีตอกนอนหนูผมกำลังหาอยู่นะแต่นี่เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับหน้ากากเงินก็จะชัดเลยสว่างนะครับนี่นวะหน้ากากเงิน นำฤกษ์ตอกนำฤกษ์เหมือนกันหมายเลขหนึ่งสามใบไม้ด้านล่างนะครับ แต่ผมหานอนหนูอยู่ว่าจะตอกตรงไหนนะครับต้องขออภัย นอนหนูอยู่ <laughs> ต่อไปครับ ต่อไปเป็นเนื้อสตะโลหะวันนี้สตะโลหะก็มีน้อยนะครับนี่อันนี้เป็นสตะสตะโลหะลงยาฟ้าสตะโลหะลงยาฟ้า นี่ครับต่อไปก็จะเป็นเนื้ออัปปาก้าอัปปาก้าก็มีอัปปาก้าซาตินและอัปปาก้าเงา นะครับอัปปาก้าก็จะมีเนี่ยครับ เป็นลงยาท้าวเวสองค์ท้าวเวสและลงยาพื้นม่วงพื้นเขียวพื้นแดงนะพื้นเหลืองด้วยนะครับ นี่ใบรายการเดี๋ยวก็ลองดูนี่เป็นรังนำฤกษ์ตอกนำฤกษ์เหมือนกันทุกเหรียญจุดเดียวกันนะครับแล้วก็มีนี่ครับอัปปาก้านี่ลงยาเหลืองเพียว นี่ครับโอ้โหนำฤกษ์ตอกจุดเดียวกันนะครับนี่ สวยต่อไปก็เป็นซาตินเลยซาตินแบบลงยาสุดๆนี่ <laughs> โอ้โห นี่อัปปาก้าซาตินนะครับดูลงยาครับ โอ้โหเหรียญนี้อัปปาก้าซาตินโอ้โหนี่ครับตอกนำฤกษ์หมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับต่อไปก็จะเป็น เนื้อทองทิพย์นะครับทองทิพย์ก็จะมีนี่ครับทองทิพย์ลงยาเขียวลงยาเหลืองลงยา น้ำเงินลงยาแดงนี่อันนี้เป็นให้ดูก็เป็นลงยาเขียวกับลงยาแดงนี่ครับอันนี้คือเนื้อทองทิพย์นะครับเนื้อทองทิพย์ ด้านหลังก็มาดูกันด้านหลัง ด้านหลังของเนื้อทองทิพย์ก็จะเป็นนี่ครับตอกนำฤกษ์จุดเดียวกันด้านล่างก็เป็น ตอกโค้ดบอเหมือนกันใบไม้เหมือนกันนะครับนี่คือนางนำฤกษ์นะครับ ของเนื้อทองทิพย์ก็จะมีทองทิพย์ซาตินโอ้โหนี่เหรียญนี้ ดูทองทิพย์ซาตินลงยาแบบเป็นไงครับ นี่เป็นทองทิพย์ซาตินนะครับทองทิพย์ซาตินตอกบอยไม้ด้านล่างเช่นเดียวกันหมายเลขสอง กว่าต่อไปก็จะเป็นทองทิพย์ซาตินอีกหนึ่งเหรียญนี่เป็นลงยา เหลืองแดงนี่ทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาเหลืองแดง หมายเลขหนึ่งเจ็ด นี่คือทองทิพย์ซาตินนะครับ ต่อไปเป็นทองทิพย์ซาตินเช่นเดียวกันเป็นเหลืองดำนี่นะครับ นี่นะครับเหลืองดำอุ้ยหมายเลขอะไรเนี่ย สองหลักเหมือนกันหนึ่งเก้าต่อไปก็จะเป็นงาน สอง เค สาม เค สี่ เค แบ็กโลเนียมนี่มีน้อยนี่คือแบ็กโลเนียมนะครับ แบ็กโลเนียมแบ็กโลเนียมก็จะเป็นนี้หมายเลขหนึ่งหนึ่งที่ได้มาแบ็กโลเนียมต่อโค้ดบอด้านนี้ครับนี่นำฤกษ์เหมือนกันนำฤกษ์จุดเดียวกันนะครับ นี่คือแบ็กโลเนียมแล้วก็จะมี สาม เค พื้นเงินพื้นทองพื้นนาคนี่ครับ สาม เค พื้นเงินพื้นทองและพื้นนาคนี่ครับ สาม เค นะครับ สาม เค พื้นเงินพื้นทองพื้นนาคนี่ สาม เค จะเป็นอย่างนี้นะครับ สาม เค ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อโค้ดบอด้านล่างเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ สาม เค นะครับ สาม เค พ่นทรายด้วยนี่ครับ สาม เค สวยๆครับต่อไปครับที่ผมชอบนี่เลยโอ้โหเสียดายลงยาเขียวลงยาน้ำเงินไม่ไอ้ สอง เค เนี่ยมีแค่ลงยาแดงกับลงยา สอง เค ลงยาแดงกับลงยาเขียวนะโอ้โหลงยาเขียวใครได้ไปนั่นนี่เนาะ นี่ครับดูงาน สอง เค ครับ สอง เค ลงยา เป็นไงครับลงยาแดงนะครับนี่งาน สอง เค นะครับต่อโค้ดบอลด้านล่างนำฤกษ์ต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองแดง ทองแดงก็จะมีทองแดงนี่ครับทองแดงลงยาองค์ท้าวเวสพื้นน้ำเงินพื้นเหลืองนี่นะครับ ต่อโค้ดบอเหมือนกันนี่ต่อโค้ดบออย่างนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีทองทิพย์ซาตินนะครับ เอ้ยทองแดงซาตินนี่ทองแดงซาตินลงยาเขียว นี่ครับ นี่คือทองแดงซาตินลงยาเขียวนะครับ ทองแดงซาตินลงยาเขียว แล้วก็ต่อไปเป็นทองแดง ทองแดงซาซาตินหรือเปล่าดูดูนี่ครับ อ๋อไม่ซานะโอ้โห ลายเสือส้มนะครับอือนี่ อันนี้เป็นทองแดง ซาตินทั้งสองโอ้โหทองแดงซาติน ลายเสือโอ้โหเสือส้มนี่ ทองแดงซาตินลงยาลายเสือนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ลายเสือขาว ลายเสือขาวดำเป็นทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปูจะเป็นลายเสือขาวอย่างนี้นะครับ นี่ ทองแดงมันปูตอกนำฤกษ์เหมือนกันนะครับต่อไปเป็นเนื้อไทเทลุงหน้ากากชุบเงินครับนี่หน้ากากชุบเงิน หน้ากากชุบเงินตอกโคดบอนำฤกษ์อยู่ด้านล่างโอ้โห นี่ครับต่อไปก็จะเป็นเนื้อทองแดง มันปูหน้ากากชุบเงินนะครับทองแดงมันปูหน้ากากชุบเงิน แล้วก็จะมีงานชุบเงินชุบทองนี่นะครับชุบเงินชุบทอง นี่เป็นกระไหลเงินกระไหลทองนะครับกระไหลเงินกระไหลทองลงยาแดงนี่นะครับ กระไหลเงินกระไหลทองลงยาแดง นี่ครับดูจุดต่อโค้ดได้นะครับสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับ นี่ครับชุบเงินและชุบทองพ่นทรายครับเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับชุบเงินชุบทองพ่นทรายลงยาฟ้ากับลงยาแดงนี่นะครับ ชุบเงินชุบทองพ่นทรายนี่นะครับ ต่อโค้ดโอ้โหได้หมายเลขสามด้วยนะครับ รุ่นนี้ก็ยังเช่าหาบูชาได้กับลังนำฤกษ์สวยๆนะครับที่ผมชอบเป็นหน้ากากทองคำกับซาตินแล้วกันโอ้โห ลงยาท้าวเวสก็สวยนะครับนี่ครับ โอ้โหใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับขอให้ท่านเฮงเฮงรวยรวย สวัสดีครับ